กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอย่างที่รายงานไปในช่วงต้นนะคะว่าบรรยากาศเช้าวันนี้นั้นมีแรงซื้อกลับคืนมาค่อนข้างสดใสนะคะแนวโน้มการลงทุนตลอดทั้งวันนี้จะเป็นอย่างไรและจะวางแผนอย่างไรเมื่อเฟดกำลังจะพิจารณาขึ้นอัตราดอกเบี้ยในค่ำคืนวันนี้ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณกันทราลดาวัน ณ อยุธยากรรมการบริหารสายงานธุรกิจค้าหลักทรัพย์หนึ่งนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสค่ะสวัสดีค่ะพี่กันค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณแพนครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
ค่ะวันนี้เนี่ยนะคะตลาดหุ้นไทยถ้าหากเทียบเคียงกับเมื่อวานที่ผ่านมากับวันนี้เนี่ยถือว่ากลับมายืนที่เดิมนะคะเราประเมินแนวโน้มการลงทุนของตลาดหุ้นไทยในช่วงเวลานี้ยังไงบ้างคะ
ก็อย่างอย่างอย่างที่คุณแพนพูดนะครับ กลับมายืนที่เดิมนั่นแปลว่ามันก็เคยลงไปแล้วขึ้นมาแล้วก็ลงไปลักษณะจะเห็นได้ชัดว่าเป็นลักษณะไซด์เวย์
อ่าค่ะ
นะครับอ่าเป็นลักษณะของไซด์เวย์ฉะนั้นก็มีแรงต้านสำคัญตอนนี้ที่หนึ่งหกห้าห้านะครับ เนื่องจากว่าตรงนั้นเป็นเป็นแรงต้านที่ค่อนข้างจะหนาทีเดียวนะครับ ถ้าจะไปต่อก็ต้องผ่านตรงจุดนี้ให้ได้ นะครับ ส่วนการลงทุนในวันนี้ผมคิดว่าในเรื่องของประเด็นของรัสเซียเองก็ยังเป็นปัจจัยที่ที่นักลงทุนยังต้องจับตาเป็นเรื่องแรกเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าการเจรจาดูดีขึ้นหุ้นก็จะดีขึ้นนะครับ ถ้าดูแย่ลงหุ้นก็จะแย่ลงตามนะครับ แต่ตอนนี้นะเมื่อกี้คุณแพรก็เกริ่นไปหน่อยแล้วว่าในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราเราเราคงคาดเดาได้ว่า
ค่ะ
คือตอนนี้ทุกคนในตลาดคาดเดาว่าเฟดน่าจะขึ้นประมาณสัก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึค่ะ
นะครับนั้นไม่เป็นไรก็ให้นักลงทุนดูว่าถ้าขึ้น ศูนย์จุดสองห้า โอเค นะครับแต่ถ้าน้อยกว่านั้นดีไม่ขึ้นเลยดี ซึ่งก็คงเป็นไปได้ยาก แต่ถ้าขึ้นมากกว่านั้นไม่ดี
ค่ะ
นะครับ อะไรที่เกินคาดเนี่ยตลาดไม่ชอบเสมอนะครับ ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของของเฟดเนี่ยผมคิดว่าเราต้องมาจับตาดูครับว่าเขาจะขึ้น ศูนย์จุดสองห้า หรือจะขึ้น ห้า หรือไม่ขึ้นนะครับ จากการที่ขึ้น ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยถือว่าดีก็คือตลาดได้รับรู้ไปแล้วนะครับ แล้วก็การจำนวนครั้งที่ขึ้นอีกนะครับคุณแพนถ้าขึ้นไม่ไม่เยอะครั้งเท่าที่คาดกันไว้
ค่ะ
เจ็ดถึงเก้า ครั้งอะไรเนี่ยนะครับกลายผมกลับเป็นมองว่าโอเคคาดเยอะๆไว้ก่อน ถ้าขึ้นน้อยๆจะเป็นผลดีกับตลาดในระยะยาว
อืมค่ะ
ครับฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่าในช่วงนี้ตลาดหุ้นก็คงจะเป็นลักษณะของแบบนี้ครับไซด์เวย์ไปตามตามตามภาวะไม่ว่าจะเพราะว่าเพราะว่าดอกเบี้ยคงเป็นเรื่องไม่กี่วันนี้นะครับแต่เรื่องภาวะของของรัสเซียกับยูเครนก็คงเป็นหลักที่ต้องจับตามองต่อไปครับ
ค่ะพี่การคะถ้าหากว่าเราพูดถึงเรื่องของจำนวนครั้งในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะคะเพื่อที่จะสู้เงินเฟ้อสิ่งหนึ่งที่ต้องจับตาเป็นสำคัญสำหรับมุมมองของเฟดต่อแนวโน้มของราคาน้ำมันด้วยไหมคะเราประเมินแนวโน้มของราคาน้ำมันที่เริ่มมีการปรับตัวลดลงมาในช่วงเวลานี้เนี่ยคลายความกังวลเกี่ยวกับการพุ่งทะยานในช่วงที่ผ่านมาแล้วหรือยังคะ
เอ่อผมคิดว่าก็คงแค่แค่เป็นการปรับตัวเฉยๆนะครับเพราะต้องต้องอย่างที่เราเห็นกันมาทุกวันแพทย์ก็อ่านอ่านข่าวน้ำมันทุกวันนะครับขึ้นทุกวันนะครับนะครับอันนี้อาจจะเป็นการแค่ปรับตัวลงมานะครับยังมีโอกาสที่ยังเป็นขึ้นต่อได้ยังไม่ใช่เทรนที่จะเป็นเทรนแนวโน้มลงนะครับแน่นอนเทรนที่ทำให้แนวโน้มลงเร็วที่สุดก็คือเรื่องของรัสเซียกับยูเครนนะครับแต่แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเทรนน้ำมันเนี่ยยังคงเป็นขาที่จะขึ้นอยู่นะครับเพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้ครับคุณแมนครับตอนนี้ทุกคนบอกไม่ใช่เราคนเดียวนะครับทั้งโลกอ่านมาบอกว่าเปิดประเทศกันเถอะโควิดเบาแล้ว
อา ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม
นะครับหันมาเปิดประเทศดีกว่านะครับจะเห็นว่าปริมาณ
ค่ะ
การใช้น้ำมันดีเซลเพิ่มขึ้นยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับน้ำมันเบนซินเพิ่มขึ้นสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น้ำมันเครื่องบินนี่เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
จะเห็นว่าพอเราเปิดประเทศเนี่ย
ค่ะ
demand ไม่เรานี่แค่ดูให้ประเทศเรานะครับ demand ในการความต้องการน้ำมันมันทุกทุกคนอยู่ดีๆออกมาเปิดมาเปิดประตูเลยครับเปิดประเทศมันก็เป็นการใช้น้ำมันที่พร้อมๆกันอยู่แล้ว
ค่ะอืมแสดงว่าความต้องการใช้เนี่ยมันจะตามมาแหละในอนาคตข้างหน้า
ที่ราคาผมคิดว่ายังสูงอยู่ครับ
ค่ะในกรณีโควิดของประเทศจีนล่ะคะที่ทำให้ตลาดหุ้นเอเชียเมื่อวานนี้ระส่ำระสายเลยเนี่ยนะคะมันจะมีผลกระทบกลับมายังไทยไหมคะ
ครับ เอ่อในเรื่องของของการระบาดเนี่ยผมว่าคิดว่ายังมียังมีผลอยู่นะครับแน่นอนครับเข้าถ้าเกิดเข้ามาใหม่ๆก็คงตกใจแต่พอสักพักหนึ่งข้อมูลได้รับการย่อยเราก็ตอนนี้ถ้าถ้าคุยกันถ้าคุณแพนคุยกันหลายๆนักลงทุนจะบอกว่า
ค่ะ
โควิดบางครั้งมันก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับนะครับตอนนี้ตอนนี้ถ้าถ้าเห็นใครตรวจ
อา ค่ะ
เอ ที เค ก็จะจะมักจะลง Facebook บอกว่ารอดไปอีกวันหนึ่ง
อาใช่ค่ะ <laughs>
อ่าถูกไหมครับจะเห็นคำพูดนี้ฮิตเลยครับรอดแปลว่าแปลว่าทุกคนกังวลที่จะติดอยู่แล้วล่ะ
อือฮึ ค่ะ
นะครับแต่ก็เออเคยมีการปิดใช้แมสมีการเว้นระยะห่างตรวจกันบ่อยๆเนี่ยทุกคนผมเห็นลง
อะฮะ
Facebook ที่ไรก็บอกวันนี้รอดไปอีกวันหนึ่งนะครับ
ค่ะจัง
ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเราจะบอกว่าตลาดก็น่าจะเข้าใจในเรื่องของโรคนะครับว่าเอ๊ะมันจะติดง่ายอีกหน่อยมันจะยิ่งติดง่ายขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรงครับ
อือฮึ ค่ะจังหวะ ไซด์เวย์ของตลาดหุ้นไทยแบบนี้พี่การจะแนะนำนักลงทุนในการวางแผนการลงทุนกับพอร์ตของเขายังไงดีคะ
เอ่อถ้าเป็นในลักษณะของของผมคงเล่นโด domestic ไว้ก่อนนะครับช่วงนี้
ค่ะ
จะเห็นว่าถ้าเราเปิดประเทศเปิดเอ่อกิจกรรมภายในประเทศเราเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับในช่วงสงกรานต์นะครับประกอบกับในเรื่องของกลุ่มต่างๆเนี่ยธนาคารอย่างเงี้ยถ้าเป็นกลุ่มเกี่ยวกับธนาคารดอกเบี้ยกำลังขึ้นเนี่ยนะครับกลุ่มธนาคารก็ยังเป็นที่ที่ที่น่าสนใจลงทุนเวลาปรับตัวนะครับเพราะว่าถ้าคุณแพรไปดูหลายๆตัวเนี่ยนะครับ K-Bank เนี่ยเป้าปัจจัยพื้นฐานอยู่ให้กันก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนี่ก็ยังต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานนะครับ
ค่ะ
หุ้นอย่าง ที ที บี อย่างเงี้ยนะครับปัจจัยพื้นฐานน่าจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ด จุดแปด ก็ยังต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานนะครับนั้นกลุ่มธนาคารยังเป็นกลุ่มที่น่าสนใจนะครับกลุ่มโรงพยาบาลก็อย่างที่ที่พูดนะครับติดเร็วไม่เป็นอะไรแต่ก็ต้องหาหมออยู่เนี่ยนะครับก็กลุ่มการแพทย์ก็ยังเอาตัวรอดได้ช่วงนี้ก็ยังยืนได้ดีด้วยนั้นผมคงเน้นเน้นสองกลุ่มเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะโรงพยาบาลมีกลุ่มตัวเด่นตัวไหนบ้างคะ
เอ่อก็มี ดี ซี เอส ก็ก็ได้ครับก็เด่นครับ
อ่า ได้เลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะพี่การค่ะ
ครับขอบคุณรายการครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะช่วงจังหวะของความผันผวนนะคะแต่ว่ามุมมองในระยะกลางถึงยาวนั้นยังคงค่อนข้างจะดีนะคะในภาพของการเติบโตของเศรษฐกิจนะคะที่ไทยเองก็ตอนนี้กำลังเตรียมเปิดรับนะคะภาพรวมของนักท่องเที่ยวแล้วก็กำลังจะมีการปรับให้โควิด สิบเก้า นั้นกลายเป็นโรคประจำถิ่นด้วยนะคะก็รอติดตามกันแล้วค่ะแล้วก็จะเป็นพัฒนาการที่นำมาสู่การฟื้นคืนชีวิตชีวาให้กับเศรษฐกิจไทยนะคะ